วันนี้จะพามากินขนมโตเกียววัยเด็กของอำเภอชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ
เด็กอำเภอชุมแสงต้องรู้จักร้านนี้ค่ะ ป้อมขนมโตเกียว บอกเลยขายมายาวนานมาก ขายมา สามสิบ กว่าปีแล้วนะทุกคนขนมโตเกียวที่บอกเลยว่าแป้งอร่อยมากค่ะ
เป็น
หอมมันแล้วก็ตัวไส้นะคะ จะมีไส้ข้าวโพดและไส้เนยนะคะ เป็นไส้หวานอร่อยมากๆเลย แล้วก็มีไส้ใบเตยด้วยค่ะ ใครที่ชอบไส้เค็มนะคะ
ค่ะ
ก็จะมีใส่ไข่ค่ะ ใส่น้ำพริกเผานะคะ แล้วก็ใส่หมูหยองนะคะ แล้วก็มีไส้กรอกแดงด้วยนะ บอกเลยว่าอร่อยมากๆ เชื่อไหมว่าแผ่นนี้แผ่นใหญ่ๆเลยนะคะ ยี่สิบ บาทเท่านั้นนะคะ ใครที่เป็นเด็กโรงเรียนชุมแสงนี่คือแบบว่าต้องได้ทานทุกคนแน่นอน เพราะว่า น้าป้อมนะคะเขาขายมาตั้งแต่เราเด็กๆเลยนะคะ ตั้งแต่แอดมินนะคะอยู่อนุบาลเลยนะ รสชาติก็ยังอร่อยเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลงเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเขามาขายอยู่ที่หน้าโรงเรียนกงมิงนะคะ หรือพาณิชย์สงเคราะห์นั่นเองนะคะ ออกขายตั้งแต่ช่วงบ่ายเป็นต้นไปนะทุกคน ใครแวะมาอำเภอชุมแสงก็อย่าลืมแวะมาทานกันด้วยนะคะ บอกเลยว่าอร่อยเหมือนเดิมค่ะ เจ้าเก่าเจ้าเดิมค่ะ